สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาเจอครูแพรนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะอ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกๆคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยเรื่องข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เราจะเรียนกันสองหัวข้อคือ หนึ่ง ข้อมูล และ สอง การรวบรวมข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเนื้อหาที่เราจะเรียนนั้นมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะคือข้อมูล ข้อมูลนะคะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถพบเห็นได้รอบๆตัวเลย โดยผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า เอ๊ะ แล้วห้าส่วนนั้นมีอะไรบ้างนะคะ มีใครรู้ไหมเอ่ย ห้าส่วนนั้นนะคะ ประกอบไปด้วยการมองเห็น การมองเห็นเนี่ยเราใช้อวัยวะใดนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เราใช้ตานั่นเอง ต่อมานะคะ สอง การได้กลิ่น การได้กลิ่นใช้อวัยวะใดคะ ถูกต้องค่ะ การได้กลิ่นก็รับจากจมูกนั่นเอง สาม การรับรส เราสามารถรับรสได้ด้วยอวัยวะใดคะ ใช่เลยค่ะ ลิ้นนั่นเอง ต่อมานะคะ สี่ การฟังเสียง เราจะฟังเสียงโดยการใช้หู และสุดท้ายนะคะคือการสัมผัส ซึ่งการสัมผัสนั้นนะคะ จะสัมผัสผ่านผิวหนังนั่นเอง ข้อมูลนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจก็เป็นได้นะคะ อย่างเช่น รูปแรกเป็นภาพฝนตกใช่ไหมคะ มีข้อความบอกว่าวันนี้ฝนตก แล้วในขณะที่นักเรียนเรียนกันอยู่นี่ มีบ้านของใครฝนตกไหมเอ่ย ถัดมารูปที่สองนะคะ มีข้อความบรรยายว่าวันนี้อากาศไม่ร้อน และมีสุนัขสองตัว ตัวหนึ่งสีดำ อีกตัวหนึ่งสีน้ำตาล จากรูปภาพทั้งสองรูปนะคะ เป็นการบอกเรื่องราว หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือข้อมูลเช่นเดียวกันค่ะ หรือนักเรียนลองมองรอบๆตัวนักเรียนสิคะ มีโต๊ะแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรวางอยู่เยอะแยะบ้างไหมเอ่ย อย่างภาพนะคะ เป็นสิ่งของต่างๆที่วางอยู่บนโต๊ะ ไม่ว่าจะเป็นสมุด โทรศัพท์ แจกันดอกไม้ โดยข้อมูลที่นักเรียนสนใจนะคะ อาจเป็นข้อมูลของตนเอง เป็นสิ่งที่เราพบเห็นจากสถานที่ สิ่งของ บุคคล หรือสื่อต่างๆ ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของข้อมูลส่วนตัว ซึ่งข้อมูลส่วนตัวนั้นนะคะ แต่ละคนจะมีข้อมูลที่เหมือนกันบ้าง หรือแตกต่างกันบ้าง ซึ่งข้อมูลนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยข้อมูลหลายประเภทเลย เช่น ตัวอักษร ภาพ ตัวเลข นักเรียนลองสังเกตในรูปภาพสิคะ นักเรียนมองเห็นไหมเอ่ย จะมีประวัติส่วนตัวของเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งเห็นไหมคะ ในนี้ก็จะบอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเด็กผู้ชายคนนี้อยู่นั่นเอง มีทั้งข้อมูลที่เป็นตัวอักษร มีรูปร่างบอกลักษณะหน้าตาของเขา แล้วก็มีข้อมูลที่เป็นตัวเลข ก็คือวันเดือนปีเกิดและอายุของเขานั่นเอง อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะ ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ซึ่งอาจจะประกอบไปด้วยชื่อนามสกุล เพศ วันเดือนปีเกิด
วิดีโอก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ในเรื่องข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะอ่าวันนี้ที่ครูแพรเอาคลิปวิดีโอมาสอนก็คือเรื่องข้อมูลนะคะ นักเรียนรู้หรือเปล่าคะ ข้อมูลเป็นสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้รอบๆตัวนะคะ โดยผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะมีอะไรบ้างคะ หนึ่ง การมองเห็น สอง การได้กลิ่น สาม การรับรส สี่ การฟังเสียง และ ห้า การสัมผัสนะคะ วันนี้ก็ไม่มีแบบฝึกหัดนะคะ ครูแปรขอฝากให้นักเรียนไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ